เออเท้ายาว เห็นก็ว่าเต้นร้องเพลงมันนี่ได้วะ
ครับ มัน
เลย
อืม
อ๋อนี่เครื่องดนตรีเนาะ
อืม
Happy ya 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 happy ya ya Happy ya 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 happy ya ya อาจ้ะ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 ลุงไข่บอกผมว่าเพลงนี้คือเพลงมันนี้เดิมๆผมมันร้องมานานเลยครับ ผมร้องมานานแล้วเพลงนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงของมันนี่พี่น้องมันนี่เพราะมากับเพลงนี้เดี๋ยวผมร้องในเรื่องมันใหม่พนันใหม่
มันเนี่ยมึงเนี่ยเพื่อนประชามึงคนบ้านก็
มันแต่ว่าหนูก็นาน
เออเราคนบ้านละเนาะถึงมันนี้
มันนี่ มัน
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 ถึงมันนี้เสียงมันร้องอยู่ในโค
เนี่ยมันนี่ มัน
มันเสียงคอเลยมึง
ถึงคนบ้านมาเสียงมันออกมาตานอก
มัน
กลับมานี่
เออ
นี่จะบอกกับบุญเหนียว
เออเอาลุงได้ลงโรงเลยที่ของเป็นโรงผือ
นับเปีย
หายปียะปียะลุงไปโรงร้อยเลยปียะ
นั่นไม่เปีย นั่นเนี่ยเขาว่าเปีย
น่าปียะปียะโรงเลยดิปียะ
นั่นนักเมื่อเดี๋ยวว่าดิ
มันอีกเดียวเนอะเอาเอาโรงเลยลุงเคย
มา
นักเดี๋ยวนั้นกูเปียมึงว่าเปียเลยนะเอ้ย
นะโมนะ
เออในโรงเลยเออ
นั่นก็กินอย่างนักเกิดแบบกันก็เขาเนี่ยนะเนี่ยยาบ่แดงนะนะเอ้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยนะเอ้ยนี่ก็เลยเลยเปีย
มัน ก็ อันนี้ก็อยู่
อันนี้ก็ว่าเพลงมานี่มันเปีย
มาเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเนาะเพลงปียะเนาะเดี๋ยวเพลงมันนี้ยังมากไหมเด็ก
กับ
มันมากเลยมัน
หมาก็ อะไรที่
มากเนาะ
นกกันติด
ผสมเออผมรำ
ฮะ
นั่นมันเปียนั่นมันนกเปียมันแบบ
รำในนี้ รำไม่ได้ว่าเยอะ
โอ้
อ่าอ่า
แต่รำไม่ไม่กล้า
เรื่อง
รำบอกว่า
บางทีเราก็อายเลยนะจีโรงเนาะ
ไม่ไม่อายแต่
เนี่ยก็จะ
ไม่อายเนาะโรงได้เออ
ว่าเรา เราลองได้
เออ
เรื่องย้อน
แต่ปกติเราไม่เราไม่ลองนะ
ไม่โรง
งั้น
ไม่ค่อยได้โรงกันแต่เลยไม่รู้จีโรงให้ฟังกันเนาะ
มัน
เออลองถึงอันนี้เปีย
ไม่แล้วเวลาโรงโรงจีบยิงกันโรงผือ
ลองแค่นั้น
อ้ายยิ่งไม่ติดไม่
มันมา
ฮะไม่จีบเนาะ
ไม่ลอง
ไม่ลอง
ไม่ลองนี้
อะไรตั้งผือไม่จีบยิง
เอา
อ่า
อันนี้มา
ไอ้เรื่อง
กำนันกุ้ง
แต่จิบ
เวลาเวลาเขาจีบเนี่ยเขามันผือคนชายจีบยิงกันทำผือมันเนี่ย
ไอ้มัน กูว่าเด้กูเล่นไงไอ้นี่ว่าคุณยิ่งนั่นเกี่ยวกับช่วยกูมันไม่
มา เอา
จะพูดว่ามันแล้วเห
ตอน
มัน
รอ
คนคนคนจ้าไปคุดไป
เดินที่กูต้องมันตอน
ฮะ
หาคางไป
ว่ากูต้องมันง่ายจัดไปนี้
นั่นน่ะจริง
อ๋อไปพูดว่ามันอย่างเดียวเนาะแต่จบแล้วว่ามัน
มันมันบน มัน มัน
น่าเป็นเมีย
มัน
อะไรอย่าง
เออ
ความหมายของเพลงแปลว่าอะไร
ไม่ว่าปิ้งจัดปิ้งให้แบบนั้น
เพลงสัตว์เป็นอะไรแบบนั้นเออ
เนี่ยเปีย
ก็ปิ้งหัวมันเลยมัน
หัวมัน
ก็
สัตว์เลี้ยงถึงเรื่องอะไรเรื่องหัวมันเนอะ
มันอะไรที่กูมันตึงเนี้ยอ่านเดี๋ยวกินลูกกี้ก่อนเลยแบบนั้น
อ๋อเลี้ยงถึงเรื่องขี้โคลน
ครับ
เลี้ยงเรื่องหัวมัน
มัน
ของกินอะไรเนาะของที่เราได้กินอยู่ทุกวันนั้น
มัน
เออ
เราในของมันนี่
เอาของเด็กเคๆนะเนาะ
ครับ
ยังเครื่องดนตรีมายังบูโกลงบูได้ไหม
ในน้องกังคง
ยัง
อ่า
ไม่เล่ยอง
ยัง
อ่าเท่าอย่างยังเหรอ
ไอ้อุกกังคงว้ายทำไมอุกกังคงว้ากัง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 
ดึกกเนี่ยเงิน
ว่ากัน
เงินเงิน
เออยังเออไหนไหนเลยที่
ยังยัง
น้อง
ยัก
มันเป็นอะไร
เป็นไอ้ตังน้อง
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวมาดิเอาโน่นเอามาเลย
อืม
กังคงกัน
อ่านี่เป็นอะไรเป็นบาเกีย
มันเป็นแบบนี้
อันนี้อันนี้มัน ก็ใช่นี่
เออ
นี่ตัก
ดัง
ถักไปใส่นี่เครื่องดนตรีวะนี่
มัน
มันจึงจี
อ่าในในในลง
เลยยังง
นี่บนี่กูป้าจะ
ลง แต่ยองทำอะไรอันนี้กูอยากได้ว่า
ยังง
ยังงง
ยางง
มัน
ยางงเบื้อ
ยังงงbagi
มันทำโดยอะไร
ตำไอ้ตั้งมัน
จำจับใส่ห้อง
ฮะทางน้อง
เอา มันตั้งโน้
ทางน้องในเลยในเลย
อืม
อ่านี่ทางน้อง
นี่ก็ว่าก็เอามาป้า
เอามาพาเออ
มันนั่นก็จอจอรู้ตั้งกูป้า
จอรู้เนาะ
มัน
เออเออในทางยาวลองทำไหมเลย
อีกก็ก็จักจุก
เนาะ
เออเกิดเลยอ่าอกงงเว้ย
ก็ อะอะตา
ไม่โอเคอันอื่นเออ
อันนี้เลย
อะไรก็ก็เนี่ยให้
น่าไม่เปลี่ยน
ให้ไม่บัด
เออถึงบอกเป็นวันนี้เพลงเขาลงมาเดี๋ยวไม่เออทำมันนี้เยอะไม่ต้องร้องเพลงเลย
มา งานเนี่ยมันดังอีก
เอาให้มันดังเองเป็นเครื่องดนตรีอะเนาะ
กับ มัน
อ๋อแล้วต้องทำเลย
อืม
ดังเองเป็นเพลงเออเป็นเพลงเองเลยเนาะ
เนี่ยเพลงเนี่ยเพลงนี้
คนยิ่งนับเพราะว่าเลยก็
อืม
ฮะ
คนยิ่งก็เฮยกงกงกง
เออถึงการเต้นท่าร้องเพลงลุงเคยเนาะปะนันเออตุ้ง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 ปะนันเออ
มัน มัน
ตึงตึงตึงคนนั้นเนี่ย
เออ
เนี่ยเพลงกันมันเพลงนี้นี่
เวบน
เอามันเป็นเพลงอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เลย มัน
ไม่ต้องร้องเลยเลยเลยเนาะ
ไม่ต้องร้องมันดังอย่างนี้
ถกมันดังอยู่ในนั้นอยู่เลยมันโผล่อยู่เลย
มัน กับ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันทำขายมา
มาให้ทำเองทำว่า
ทำไว้เล่นเอง
มันทำว่าเล่นเอง
ทำไว้ชู้เออ เออ
อยากใกล้มากก็ได้เนี่ยทำปัญญา
เออ เห็นไหมทำตั้งไว้ขายมั่ง
ตอนยังตอนมันอยู่ไกล
ฮะ เออลุงเคยนี่แต่มันว่าทำขายได้ไหมเดินเราไปทำมันนี่ขายได้ไหม
ทำได้แต่ว่าบ่ที่ทำเป็นนั้นทำ
เนี่ยบัด เออเนี่ยตรงนี้ยัง
ฮะ
แต่เราทำไม่เป็น
เออนี่เราไปทำเราไปทำเราไปทำแต่ขายนี่
บอก
ห้ายากเออ
เตนู้นยังลุยหมดเตนู้นบัดเดี๋ยวนี้มาไกล
อันวันด้วยหมดเว้ย
นี่แหละคนมาเขาอยากจะรู้นะเผื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เต้นตับเป็นมาหรือไง
เอาจาก เว้ยเนี่ยเอาจาก
อ่าอ่า
ไม่ได้
ไม่ไม่
ปากแกเลยไม่
เออ แต่ยาวลง
โมโมดงโมดงมัน
ลงลงให้ฟังเลย ได้ลงลงเลยลงเลย
โมดงโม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 ดอันนี้อะอี
ถึงกับลงไปเลยเนี่ย
มัน
แถวนั้นน่ะ
โม ดงโมโกโมโกโมโมดงโมโดโดโมดงโมโดโด
ปนันเนาะ
กลับมัน
นั้นจบเลยไหม
นั่น就
จบเลยอ่ะ
เอาแต่แต่ว่าไม่จบแต่ว่ายังเอ้ย
แถวนั้นอ่ะ ยังเลยอ่ะในโรงเลยที่ก็ยังเลยอยู่
มัน
เจ้ามัน
จบก็ไม่พอ
เมื่อกันนี้กับโฟ
จ้ะโม
ในในโรงเลยโรงเลย
โมโมดงโกโลโมกันโดววโมวยยงกันนุ่มโนจงชอตุนโนจงโมนังเอาไป
พนันเออ
กลับมานี่
เดี๋ยวพอตก็ต
เออ